โอ้ย พี่น้องเอ้ยค่ะ มาเด้อขวัญเอ้ย แต่พ้อเห็ดระโงกเหลืองจ้า ข้างหนทาง เขาเจ้าบ่มา จ้า จ้า สี่เอาจ้ะ เหลืองเออเฮ้อ นี่พี่น้อง สวย สวยๆ นะคะ เห็ดระโงก ลอดตาได้แบบนี้ นี่ ว่ามันลักเกิดหลายอยู่บ่ซั่น แต่ละข้างทางคือเกิด
คนบ่เห็น
เนาะ
คนบ่เห็น คนสิ
แค่นี้นะคะ